หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ สิบเก้า ที่ค่ายฝึกรบพิเศษน้ำพุงจังหวัดสกลนคร คอนรุ่งของคืนวันนั้นได้มีโอกาสต้อนรับนักรบรุ่นใหม่จำนวน สองร้อยห้าสิบ คนพอดีพอดีไม่ขาดไม่เกิน รถบัสโดยสารขนาด หกสิบห้า ที่นั่งไม่มีเครื่องปรับอากาศขบวนยาวเหยียดที่บรรทุกเหล่านักรบเหล่านั้นเข้าไป ถนนลูกรังในหน้าแล้งส่งฝุ่นสีแดงกระจายพวยพุ่งทั่วไปหมดไม่มีใครรู้ว่าบรรดานักรบทั้งหมดนี้เดินทางมาจากไหนมาทำไมแล้วจะไปที่ไหนอีกด้วย ทั้งนี้เนื่องจากพวกมากันแบบปิดลับนั่นเองเป็นที่แน่นอนอันว่าภารกิจของทหารนั่นคือการรบแต่การรบสำหรับนักรบนี้ถูกปิดเป็นความลับชั้นลับสุดยอดดังนั้นการเดินทางของพวกเขาจึงไม่สมควรที่จะเปิดเผย นักรบ สองร้อยห้าสิบ คนจากหน่วยศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีตามความต้องการของพันเอกนอร์แมนนั่นเองที่นั่งโดยสารมากับรถเหล่านั้นนักรบหมวกแดงสำหรับภารกิจถล่มค่ายฟูหยางเพื่อการชิงตัวเชลยศึกเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีในเรื่องของฝีไม้ลายมือทุกคนต่างเคยมีประวัติการรบมาอย่างโชคโชนทั้งในและนอกประเทศภารกิจการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทุกชนิดทุกจำนวนทั่วทั้งสี่ภาคของประเทศไทยนั้นพวกเขาพบเจอกันมาแล้วทั้งสิ้นแม้แต่ในเวียดนามที่หลายคนเคยได้รับภารกิจลาดตระเวนระยะไกลที่ต้องเข้าไปปฏิบัติการหลังแนวฝ่ายตรงข้ามซึ่งหมายถึงในดินแดนเวียดนามเหนือนั่นเอง การแทรกซึมเบื้องสูงที่ต้องใช้การกระโดดร่มจากระยะสูงกว่า สองหมื่น ฟุตลงหลังแนวข้าศึกนั้นเป็นของธรรมดาธรรมดาสำหรับพวกเขาการไปปฏิบัติภารกิจที่ห่างไกลจากการควบคุมบังคับบัญชาห่างไกลจากการส่งกำลังบำรุงการสนับสนุนทุกชนิดไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยทุกคนสามารถปฏิบัติจนเป็นผลสำเร็จแล้วแทรกซึมออกจากพื้นที่กลับมายังจุดนัดพบได้อย่างปลอดภัยหรือหากไม่ปลอดภัยสิ่งที่พวกเขาจะกระทำมีเพียงอย่างเดียวก็คือตาย และความตายนั้นก็จะเป็นการตายด้วยน้ำมือของตัวเองโดยไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นอันขาดทั้งนี้เพื่อศักดิ์ศรีของนักรบหมวกแดงที่สืบทอดกันต่อมา นักรบพิเศษชุดนี้เดินทางจากที่ตั้งจังหวัดลพบุรีด้วยเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ โดยการสนับสนุนจากกองกำลังสหรัฐอเมริกาตามสัญญาว่าด้วยการสนับสนุนและการส่งกำลังบำรุงมาลงที่สนามบินจังหวัดอุดรแล้วเดินทางโดยรถยนต์ถึงค่ายฝึกทั้งหมดนี้เดินทางกันในเวลากลางคืนทั้งสิ้นกระทั่งขบวนรถบัสจอดเข้าที่รอเดินทางกลับในตอนเช้าที่บริเวณปากทางเข้าค่ายทั้งนี้คนขับรถนั้นล้วนเป็นคนนอกที่ไม่สมควรจะไปรับรู้เรื่องต่างๆภายในค่าย เสียงนกหวีดดังสนั่นจนแสบแก้วหูเป็นสัญญาณให้ทุกคนเมื่อลงจากรถต้องเตรียมเข้าแถวไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นคำสั่งของร้อยเอกสิงห์กองที่เป็นผบ.ของหน่วยกำลังรบครั้งนี้ แต่ละกองร้อยจัดแถวตอนเรียงห้าเตรียมเดินทางเข้าค่ายปฏิบัติ คำสั่งจากร้อยเอกสิงห์กองตามมาอีกคนที่เป็นผบ.ร้อยจึงเริ่มเรียกแถว กองร้อยที่หนึ่งตอนเรียงห้ามาหาข้าพเจ้า เอี้ย ร้อยโทบวรรัตน์ผบ.ร้อยหนึ่งเรียกแถวทันทีที่ได้รับคำสั่งนักรบที่สังกัดกองร้อยที่หนึ่งร้องเฮด้วยเสียงที่ดังที่สุดตามที่ได้รับการฝึกมาแต่แรกเราเริ่มจัดแถวตอนเรียงห้าทันที กองร้อยที่สองตอนเรียงห้ามาหาข้าพเจ้าเอี้ยกองร้อยที่สามตอนเรียงห้ามาหาข้าพเจ้าเอี้ย กระทั่งครบทั้งสามกองร้อยแถวถูกตรวจยอดจำนวนคนอีกครั้งด้วยการให้นับจนเป็นที่เรียบร้อยกองร้อยที่หนึ่งเริ่มสั่งออกเดิน ร้อยหนึ่งหน้าเดิน กองร้อยแรกเดินนำออกไปก่อนเมื่อไปได้สักสิบเก้าผบ.ร้อยจึงสั่งวิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง เป็นการสั่งขณะที่เท้ายังเดินอยู่นั่นเองแถวจึงเปลี่ยนเป็นวิ่งทุกคนทำตามคำสั่งได้อย่างคล่องแคล่วถูกขั้นตอนและพร้อมเพรียงแสดงว่าทุกคนต้องได้รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี ในความมืดนั้นแม้ไม่เห็นเท้าคนที่อยู่ข้างหน้าแต่พวกเขาก็สามารถวิ่งให้เท้าพร้อมกันได้ตามจังหวะความเร็วที่สม่ำเสมอ ทั้งนี้มันเกิดจากความเคยชินมากกว่าที่จะมากระทำเอาที่นี่ กองร้อยที่สองและสามตามมาติดๆในระยะห่างกันประมาณห้าสิบเก้า แม้เป็นยามที่ทุกคนควรพักผ่อนหลับนอนแต่คนเหล่านั้นไม่ได้มีความรู้สึกเช่นนั้นเลยไม่มีใครง่วงไม่มีใครอ่อนเพลียทุกคนยังสดชื่นแจ่มใสพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ในทันทีทันใด เสียงกองร้อยที่หนึ่งสั่งนับตามจังหวะเท้าที่วิ่งกองร้อยที่สองเริ่มร้องเพลงศึกบางระจันแต่กองร้อยสามมาแปลกกว่ากองร้อยอื่นโดยที่ร้อยโทอเนกเป็นคนพูดนำแล้วในแถวจะว่าตามให้ลงตามจังหวะเท้าที่ลงพื้นท่านเป็นใครรบพิเศษมาจากไหนใต้บาดาลมาทำไมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเอีย ชีวิตแม่ยายชีวิตแม่ยาย ตายแล้วไม่เผา ตายแล้วไม่เผา เพราะว่าเป็นคนแก่ เพราะว่าเป็นคนแก่ ไม่ใช่แม่ของเรา ไม่ใช่แม่ของเรา หากใครเผาเข้า หากใครเผาเข้า ถือว่าบ่อนทำลายถือว่าบ่อนทำลาย ไม่ใช่เพียงเท่านี้ในคำพูดนำและคำตอบที่ร้องออกมาล้วนเป็นคำพูดที่ประชดชีวิตเสียดสีสังคมหรือแม้แต่คำสัปดีสัปดนสองแง่สองงามพวกเขากลับร้องเป็นเพลงอย่างสนุกสนานดังลั่นไปทั่วทั้งค่ายเล่นเอาคนที่อยู่มาก่อนต่างพากันตื่นขึ้นมาไม่ใช่ตื่นมาต้อนรับหรอกแต่อยากจะลุกมาถีบไอ้พวกที่มาใหม่ที่มาส่งเสียงโนขู่รบกวนเวลานอนต่างหากค่ายฝึกน้ำพุงแห่งนี้เป็นค่ายที่ใช้ทำการฝึกทหารที่จะจัดส่งไปรบนอกประเทศโดยเฉพาะการก่อตั้งและจัดสร้างทุกชนิดด้วยงบประมาณของกองทัพสหรัฐอเมริกาทั้งนี้เป็นไปตามโครงการช่วยเหลือทางทหารระหว่างอภิมหามิตรประเทศ การดำเนินการฝึกนั้นจะมีครูฝึกทั้งทหารสหรัฐและทหารไทยทั้งนี้จะมีการประสานกันเป็นอย่างดี ในค่ายน้ำพุงตอนนั้นดูเหมือนจะมีทหารลาวกับทหารเขมรจำนวนหนึ่งที่กำลังฝึกอยู่แต่การมาของนักรบหมวกแดงชุดนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับพวกที่ฝึกอยู่ก่อนแล้วอย่างเด็ดขาด ความกว้างขวางใหญ่โตของบริเวณค่ายสามารถทำให้นักรบทั้งสามพวกที่อยู่ภายในรั้วเดียวกันไม่สามารถพบเจอกันได้ทั้งนี้เพื่อเป็นการปิดลับซึ่งกันและกันอีกทั้งแต่ละพวกต่างก็ถูกจำกัดเขตให้อยู่อีกด้วยคนที่ฝ่าฝืนนั้นจะต้องได้รับโทษอย่างรุนแรงถึงขั้นส่งตัวคืนต้นสังกัดในฐานะเป็นผู้ที่ไม่มีสมรรถภาพหรือเป็นบุคคลประเภทไม่น่าไว้วางใจและคนที่ถูกส่งตัวกลับโดยไม่สมเหตุสมผลนั้นมักจะมีโทษที่หน่วยต้นสังกัดอีกด้วยทั้งนี้เป็นข้อผูกพันที่เป็นคำสั่งของหน่วยเหนือ เช้าวันรุ่งขึ้นนักรบหมวกแดงรุ่นพิเศษสำหรับภารกิจที่พิเศษสุดอีกเหมือนกันต่างได้มีโอกาสได้พบเห็นทัศนียภาพภายในบริเวณค่ายอันกว้างขวางแห่งนั้นอาหารเช้าที่เป็นแบบอเมริกันที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเพราะเตรียมการเรื่องอาหารแบบไทยไม่ทันถูกยกมาวางโดยคนงานภายในค่ายนั้น กินขนมปังปิ้งเนยแยมแฮมไข่ลวกหรือแม้แต่กาแฟนมสดตามแบบฉบับของเศรษฐีอเมริกันส่งกลิ่นหอมฟุ้งชวนกินเป็นยิ่งนัก ของทั้งหมดวางอยู่ที่หัวบันไดกองร้อยนั่นเองนักรบที่มาใหม่ได้แต่นั่งมองไม่มีแม้แต่คำถามว่านั่นคืออะไรทำราวกับว่าไม่สนใจหรือไม่หิวและไม่ชอบเสียอย่างนั้นแหละกระทั่งร้อยเอกสิงห์กองผู้เป็นหัวหน้าใหญ่สุดเสมือนกับผบ.พันกลับออกมาจากห้องบก.ค่ายฝึก สบายดีเหรอสบายดีรู้สึกยังไงชักจะมัน ร้อยเอกสิงห์กองเป็นคนตะโกนถามขึ้นชนิดที่เรียกว่าทุกคนในที่นั้นได้ยินหมดนั่นแหละจึงมีคำตอบไปพร้อมๆกันความจริงแล้วมันไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่นักหรอกและที่ว่าชักจะมันมันก็ไม่ได้มันอะไรเลยมันจะสบายมันจะมันได้ยังไงในเมื่อตลอดทั้งคืนที่ผ่านมายังไม่ได้นอนกันเลยแม้แต่งีบเดียว เฮ้ยใครเอาอาหารหมามาให้กินวะเอาไปเอาไปทิ้งพวกเราไม่กินไปออกวิ่งดีกว่าทั้งสามกองร้อยแถวเอี้ย แล้วคนทั้งสองร้อยห้าสิบคนนั้นก็ตั้งแถวแบบที่มาในตอนแรกอีกครั้งรู้อยู่เหมือนกันว่ากำลังจะต้องทำอะไรต่อไปทุกคนล้วนเคยผ่านการฝึกที่หนักแบบนี้หรือหนักกว่านี้มาแล้วทั้งสิ้นในการฝึกนั้นมันจะต้องมีการฝึกทั้งร่างกายและจิตใจความแข็งแรงทางร่างกายจะต้องสามารถทนต่อความเหนื่อยทนต่อความร้อนความหนาวความเย็นความเจ็บปวดความหิวความกระหายและในทางจิตใจนั้นจะต้องอดทนต่อการถูกดูถูกการด่าการเจ็บใจ ทั้งนี้ในที่ตั้งปกติที่ทุกอย่างเป็นเพียงการฝึกที่สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ถ้าผู้รับการฝึกนั้นเกิดจะตายขึ้นมาจริงๆแต่ในสนามรบนั้นมันไม่มีคำว่าผ่อนผันคนที่ทนไม่ไหวมีความตายเท่านั้นที่เขาจะต้องได้รับเขาตายเพียงคนเดียวจะไม่มีใครว่าอะไรแต่ภารกิจนั้นอาจจะเสียกระทั่งคนอื่นต้องพลอยตายไปด้วยนอกจากความตายแล้วโอกาสที่จะพ่ายแพ้ก็จะตามมาทางแก้ทางเดียวคือการฝึกในที่ตั้งปกติให้หนักกว่าเท่านั้นที่จะช่วยให้ทุกคนอยู่รอด เสียงร้องเพลงเสียงแหกปากตะโกนของคนทั้งสองร้อยห้าสิบคนดังกระหึ่มไปทั่วค่ายยังไม่มีวี่แววว่าเขาเหล่านั้นจะหยุดวิ่งกลับมารับอาหารที่เตรียมไว้ให้นั้นสักทีดูเหมือนว่าถ้านับเวลาแล้วพวกเขาวิ่งกันมานานกว่าชั่วโมงไม่มีใครที่ทนไม่ไหวไม่มีใครเป็นลมหรือลมพับยังไม่มีใครออกนอกแถวเพราะวิ่งไม่ไหวเนื้อตัวที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อดูราวกับเอาน้ำสักถังไปราดใส่พวกเขาเหล่านั้น ไม่เพียงแต่การวิ่งที่ร้อยเอกสิงห์กองเป็นคนสั่งแม้แต่การกลิ้งเกลือกคลานตีลังกาหกเขมรกระโดดกระโจนมุดท่อลุยขี้โคลนขี้เลนทุกอย่างเมื่อสั่งก็ต้องทำนี่เป็นการฝึกที่ต้องมีการทดสอบกำลังใจทดสอบการปฏิบัติตามคำสั่งดูสิว่าเรื่องเพียงเท่านี้เมื่อสั่งแล้วจะทำตามหรือไม่หากมีปัญหาก็พอจะเชื่อได้ว่าคำสั่งที่สั่งให้ไปตายนั้นคงสั่งไม่ได้แน่ เรื่องต่างๆผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนักรบเฉพาะกิจพิเศษต่างได้รับการทดสอบกำลังกายและกำลังใจเป็นเวลากว่าสองชั่วโมงนั่นแหละจึงมีโอกาสได้ลิ้มรสอาหารเช้าที่หลงมองมานานความเหนื่อยที่ท่วมหัวใจนั้นทุกคนจึงต่างกินด้วยความกระหายหิวทุกคนต่างกินจุมากกว่าคนปกติถึงสามเท่าซึ่งถือเป็นของธรรมดาที่ทุกคนอยู่ในวัยที่กำลังแข็งแรงทั้งสิ้นร่างกายต้องการพลังงานจำนวนมากสำหรับการใช้กำลังอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนต่างรู้ว่ามื้อหน้าจะได้กินกันอีกตอนไหนก็ไม่รู้อาจจะเลยเวลาไปสองหรือสามหรือสี่ชั่วโมงก็ได้ไม่รู้ว่าการทดสอบคราวนี้จะเป็นที่พออกพอใจของผบ.แล้วหรือยังเพราะฉะนั้นเมื่อมื้อนี้มีโอกาสก็ต้องยัดหมอนกันไว้ก่อนนั่นเอง